คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าเราอยากได้สัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็สัตว์เศรษฐกิจเนี่ยจะไปหาซื้อที่ไหนดีนะครับถ้าเกิดเราอยู่เขตภาคกลางใช่ไหมครับคุณผู้ชมแล้วก็อยากจะไปดูที่ร้านเลยว่าเขามีสัตว์อะไรกันบ้างครับคุณผู้ชมต้องมาที่นี่เลยที่ Fish Village ครับวันนี้ผมจะพาไปที่ร้านของน้องข้าวฟ่างนะครับร้านโชคไก่ไข่ไปดูกันว่าเขาขายอะไรเขาเลี้ยงอะไรกันบ้างมีสัตว์อะไรที่น่าสนใจแล้วก็น่าเลี้ยงกันบ้างคุณผู้ชมเดี๋ยวตามผมมาเลยครับคุณผู้ชมมาเลย เอาตามมาสิ โตเกษตรอะด่อมจื้อจื้อจื้อ
จื้อจื้อครับผู้ชม
โอ้โหคุณผู้ชมมาดูคู่นี้ครับ สวยอลังการมาก
เขาเรียกอะไรนะขาวล้วน
คือสีอะไร
อันนี้เป็นสีขาวล้วนค่ะ ขาวนวลเลย
สีขาวล้วน คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับ ร้านโชคไก่ไข่นะครับ ก็คืออันนี้เป็นตลาด สัตว์เลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดราชบุรีเลยมาเริ่มกันที่ตัวแรกก่อนดีกว่านะครับผมไก่ไข่อันนี้เป็นไก่ไข่อะไรครับ
ไก่ไข่พันธุ์ไฮบริดค่ะ
เป็นไก่ไข่ไฮบริด
ใช่
อันนี้อย่างไซส์เนี้ยประมาณกี่วันแล้ววะ
อันนี้ประมาณ7 วันค่ะ1 อาทิตย์
7อันนี้เขาทำวัคซีนมาหรือยังครับ
ทำเรียบร้อยแล้วค่ะ คัดเพศมาแล้วเอาไปก็คือเลี้ยงได้เลย
คัดเพศมาเรียบร้อย เลี้ยงได้เลย
ใช่
เลี้ยงง่ายสุขภาพแข็งแรงครับ อันนี้ตัวละ45 บาท
ใช่ค่ะทำวัคซีนเรียบร้อยแล้ว
มีราคาพิเศษไหมครับ
ถ้าซื้อเยอะก็ลดได้ค่ะ
ลดได้อย่างเป็นร้อยละ
เป็นร้อยจะได้ตัวละ44 บาท แล้วก็ถ้าขึ้นกว่านี้มันก็จะลงมาเรื่อยๆตามเรทของมัน แล้วแต่ราคาไก่ช่วงนั้นค่ะ
ครับไก่ไฮบริดเลี้ยงนานไหมครับกว่าจะไข่นะ
ประมาณ4 เดือนครึ่ง4 เดือนครึ่งค่ะ
4เดือนครึ่ง 4 เดือนครึ่งก็เริ่มให้ไข่นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวที่สนใจลูกค้าถามมาเยอะมากว่าหาซื้อลูกเป็ดไม่ได้
อืม
ลูกเป็ดไข่ที่นี่มีไหมครับ
มีค่ะ
นี่เดี๋ยวพาไปดูนิดนึงอันดับถัดมาเลยครับเดี๋ยวขอมาดูเป็ดนิดนึง โอ้ยนี่ครับคุณผู้ชมเป็ดนะครับ มีเป็ดอะไรบ้างเดี๋ยวให้แนะนำให้พี่ฟังหน่อย
อันนี้เป็น อันนี้เป็นเป็ดไข่ค่ะ พันธุ์กากีคัมเบลเป็นตัวเมียทุกตัวเลย
จ้ะ ครับ ส่งมาทุกตัว
ตัวละ 38 บาท
ครับ
แล้วก็อันนี้เป็นเป็ดอี้เหลียงค่ะ ใช่
การเลี้ยงเป็ดอันนี้มันยุ่งยากไหมครับผม
เลี้ยงง่ายกว่าไก่ค่ะ เป็ดจะแข็งแรงกว่า
เป็ดแข็งแรงกว่า
ใช่
35 บาท
38 บาทค่ะ
38 บาทนะครับ ถ้าซื้อยกกล่องยกแบบเป็นร้อยตัวอะไรเงี้ย
จะลดได้ประมาณ37 36แล้วแต่จำนวนตอนนั้นด้วยค่ะ แล้วแต่ราคาเป็ดตอนนั้น
เป็ดเลี้ยงง่ายกว่าไก่
ใช่ เป็ดเลี้ยงง่ายกว่าไก่ค่ะ
กี่เดือนกว่าจะไข่อะ
เป็ดจะประมาณ5 เดือนครึ่ง6 เดือน
5 เดือนครึ่งก็คือมันยืดไปอีกนิดนึงนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเลี้ยงง่ายกว่า
เป็ดแข็งแรงกว่า
เป็ดแข็งแรงกว่านี่นะครับก็คือว่าคุณผู้ชมบางทีเราหาเป็ดไม่ได้ใช่ไหมแต่เราอยากจะเลี้ยงเป็ดนะครับมาที่ตลาดปลาบ้านโป่งได้เลยฟิชวิลเลจนะครับ
อันนี้เป็นเป็ดคอดักค่ะ
ครับ
อันนี้จะเป็นเป็ดสายพันธุ์ตัวละ1,000 บาทค่ะ
อันนี้เขาเลี้ยงไว้ยังไงครับไป
สวยงามค่ะเพราะว่า
สวยงาม
ใช่
สวยงามอันนี้เป็นแม่พันธุ์
อันนี้เป็นลูกค่ะประมาณ
อ๋อเป็นไซส์กำลังรุ่นๆเลย
2 เดือนไซส์นี้ ใช่
แบบนี้เขาเรียกสีอะไรอะมัน
อันนี้เป็นสีทั่วไปเลยค่ะ แต่ว่าจะมีอีกสีหนึ่งเป็นสีขาว สีขาวจะตัวละ2,000แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีของ
ก็คือยังไม่เข้า
ใช่ค่ะ
นะครับ สีไหนขายดีกว่ากันปกติแล้วอะ
สีขาวจะหายากสุด แต่ว่าอันเนี้ยจะราคาถูกจะขายง่ายค่ะ
ครับ ครับผมอ่ะถัดมาครับอันนี้
อันนี้ห่านเทาค่ะ
ห่านเทา
พันธุ์เอ็มเดนเป็นห่านจีนค่ะ จะตัวใหญ่กว่าไทยนิดนึง
ครับ อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมีย
อันนี้ดูเพศได้ค่ะ
อ๋อดูเพศได้อย่างชุดนี้นะมี4ตัวมันจะมีตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัว
ใช่ เป็น คู่สองเมียสองค่ะ แต่ว่าแม่จะดูให้ได้
อ๋อก็คือขายเป็นคู่
ใช่
ขายเป็นคู่อันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ
เป็นตัวก็ขายได้ อันนี้ตัวละ300ค่ะ
300 บาทโอ้โหครับผู้ชมไม่แพงด้วยนะครับน่าสนใจมาก ถัดมาอย่างไซส์ใหญ่ขึ้นมา
ไซส์ใหญ่จะ500ค่ะ ราคาห่างกัน200
ครับ หางสองเราก็คือว่าเหมือนเราเลี้ยงไว้ให้แล้วมันโตเลยเนาะโอ้โหแบบนี้สะดวก
ใช่
สะดวก ห่านอันนี้ก็เป็นคู่เหมือนกัน2 ตัวตัวผู้1ตัวเมีย1ก็คือคู่หนึ่งก็1,000
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่
ครับ
เอาเลย
อันนี้อะไรนะครับ
ไก่ฟ้าคอแหวนเขียวค่ะ
ไก่ฟ้าขาวเหลืองเขียว
ใช่
อย่างอันนี้ตัวละเท่าไหร่หรือขายเป็นคู่ยังไง
ขายเป็นคู่ค่ะ คู่ละ 2,500
ขายเป็นคู่ 2,500 บาทไซส์เนี้ยมันกี่เดือนแล้วตอนเนี้ย
อันนี้ประมาณ3ค่ะ
3 เดือน 3 เดือนกว่าเขาจะเป็นพ่อแม่พันธุ์เนี่ยสำหรับไก่ฟ้าคอแหวนเนี่ยนานไหม
ใช่ ประมาณ8 เดือนถึง1 ปีค่ะใช่ถึงจะโตเต็มวัย
โอ้ 8เดือนก็มันไม่นานเนาะ
ใช่
2,500 โอ้สวยมากครับผม อ่ะถัดมาครับ โอ้ยตัวนี้น่ารักเลยนะครับมีหลายสีด้วยคละกันไปครับตัวนี้คือ
อันนี้คือนกคุ้มค่ะ
นกคุ้ม นกคุ้มกับนกกระทาญี่ปุ่นมันเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกันค่ะ นกคุ้มจะเป็นนกสวยงาม
อ๋อนกคุ้ม นกสวยงามโอ้ยคุณผู้ชมดูเลยครับมีไข่ด้วยข้างในนะครับอันนี้คือไข่ของชุดนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชุดนี้เลยขายยังไงครับเนี่ย
ตัวละ95 บาทค่ะ
95 บาท ตัวเนี้ยเขาบอกว่าเลี้ยงเอาเคล็ด
ใช
ชื่อมั่นสื่อไปทางแบบคุ้มครองอะไรเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ คนจีนจะเลี้ยง9 ตัว
ครับ ยังมีไข่แบบเนี้ยถ้าลูกค้ามาซื้อนกอะแถมไข่ด้วยปะ
ขอได้ค่ะ ขอได้
<laughs> ขอได้นะอันนี้เขาเรียกสีอะไรบ้างช่วยแนะนำให้พี่หน่อย
เป็นสีทั่วไปเลยค่ะ สีขาวขาวล้วนส่วนใหญ่ขาวล้วนจะเป็นตัวเมีย
สีเข้าไป มันเป็น แนวแฟนซีปะ
ใช่ แต่ว่าอันนี้คือโตเต็มวัยแล้วค่ะ
ทุกสีสามารถผสมพันธุ์กันได้หมดไหมอะ
หมดเลยค่ะพี่
หมดเลยอันนี้เรามีวิธีการแยกตัวผู้ตัวเมียไหมหรือว่ามัน
ถ้าตัวผู้อ่ะตัวผู้จะมีสร้อยที่คอแบบเนี้ย
คละ อืม อ๋อตรงอย่างนี้สร้อยตรงคอ
ใช่ มันจะมีลายสร้อย
ตรงใต้คาง
ตัวเมียจะไม่มีค่ะ จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นขาวล้วนอย่างเงี้ย จะเป็นตัวเมีย
อืม อ๋อวิธีการสังเกตนะครับคุณผู้ชมก็คือตัวที่มีสร้อยคอแบบนี้คือตัวผู้ ตัวที่ไม่มีคือตัวเมียนะครับ อันนี้ตัวละ
ตัวละ95 บาท
95 บาทครับเสริมฮวงจุ้ย นะครับเป็นนกคุ้มครับผม อ้าวถัดมาครับทางด้านล่างนี้นะครับ อันนี้ไก่อะไรครับ
อันนี้เป็นไก่เนื้อค่ะไก่เนื้อยักษ์
ไก่เนื้อยักษ์ก็คือเลี้ยงไม่นานแล้วตัวใหญ่เลย
ใช่เขาจะขายกินเนื้อกันค่ะเพราะว่าได้ราคาสูงแล้วก็เนื้อเยอะ
เลี้ยงกี่วันจับแบบเนี้ย
2 เดือนก็จับแล้วค่ะส่วนใหญ่นะแล้วแต่เลย
สองเดือนจับ
แล้วแต่ที่ด้วยว่าชอบเนื้อแบบไหน
ครับ 2 เดือนจับขายได้อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างถ้าลูกค้ามาแล้วแบบอยากได้เยอะๆเขาเลี้ยงเป็นสัตว์เศรษฐกิจก็คือสั่งได้
สั่งได้ค่ะสั่งได้จะมีเรทราคา
เป็นราคาอะอย่างเงี้ย ถ้าสั่ง10 ตัวราคาเท่าไหร่
ตัว40 บาทค่ะ
40 บาทโอ้โหคุณผู้ชมไม่แพงนะครับไม่แพง ผู้ชมถัดมาครับทางด้านล่าง อันนี้คือเป็ดอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นเป็ดอี้เหลียงค่ะ
เป็ดอีเหลียงพี่ถามนิดนึงว่าเป็ดอีเหลียงกับเป็ดปักกิ่งมันแยกกันยังไงอะ
ต่างกันค่ะอี้เหลียงจะตัวใหญ่กว่าปักกิ่ง
เป็ดอีเหลียงนะครับ มันเขาเลี้ยงไว้กินเนื้อหรือว่ากินไข่ยังไงบ้าง
เป็นสวยงามค่ะอันนี้กินเนื้อก็ได้เพราะว่าเนื้อเยอะตัวมาตัวจะใหญ่อะค่ะพี่
สวยงาม ครับ ในราคาตัวละ
55 บาทค่ะ
55 บาทนะครับก็คือได้ทั้งไข่ได้ทั้งเนื้อด้วย แบบนี้เขามีตัวผู้หรือว่าตัวเมียยังไง
อันนี้จะเป็นขาเพศค่ะ
คุณผู้ชมแบบนี้นะครับขายคละเพศขายคละเพศนะครับ อันนี้คือตัวอะไรครับน้องข้าวฟ่าง
อันนี้ ไก่สามสายค่ะ
ไก่3สายพันธุ์3สายเลือด
ตัว
ครับผมก็คือหลักๆมีดำน้ำตาลอะไรอย่างงี้ป่ะเทาๆ
ใช่ดำน้ำตาลขาวเทาประมาณเนี้ยค่ะ
อันนี้เลี้ยงไว้กินไข่หรือกินเนื้อยังไงครับ
อันนี้สวยงามค่ะเลี้ยงไว้ชนกันเล่น
โอเค
ราคาตัวละ40 บาทค่ะ
40 บาทถ้าซื้อยกกล่องยกอะไรเงี้ย
40 บาทเท่ากันค่ะใช่
ลดอ๋อก็คือ มีแสดงว่ามีน้อยมีจำกัดสิอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ไก่พวกนี้จะมีน้อย
มีน้อยนะครับ อันนี้หาซื้อยากทั่วๆไปอ่ะพี่ไม่ค่อยเห็นเลยคือตัวนี้อะไรเอ่ย
อันนี้นกกระทาค่ะ
นกกระทาที่เลี้ยงไว้สำหรับกินไข่ทั่วๆไป
ใช่โดยเฉพาะเลยค่ะ
อ่ะฮะ โดยเฉพาะเลยคือนกกระทาเนี้ยมันคือนกกระทาญี่ปุ่นปะ
ใช่ค่ะเป็นนกกระทาญี่ปุ่น
เป็นนกกระทาญี่ปุ่นคือเลี้ยงไว้กินไข่
ใช่
ครับ อันนี้มันเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
อันนี้จะเป็นตัวเมีย 100%ค่ะคัดเพศมาให้แล้ว
ดู ก็คือคัดทางร้านเนี่ยคัดมาให้เรียบร้อย
ใช่เลี้ยงอีกประมาณ1 เดือนค่ะจะไข่เลย
โอ้ไวมากไวมากนะครับไวมาก1 เดือนนกไข่นกกระทาอันนี้ ปกติแล้วครับเขากินอาหารยังไงบ้างอะ
กินอาหารนกกระทาโดยเฉพาะเลยค่ะมันจะไข่ดีกว่าเราให้ไก่ไข่ มันจะมีอาหารของเขาโดยเฉพาะเลย
ครับ หลังจากนั้นพอปลดปุ๊บก็เอาไปทำนกเนื้อ
ใช่
ถัดมาครับอันนี้นกหรือไก่
อันนี้เป็นไก่ตอกค่ะ
ไก่ต๊อกครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นสี
อันนี้เป็นสีน้ำตาลค่ะ
น้ำตาลเป็นสีพื้นหรือว่า
สีพื้นค่ะไก่ต๊อกจะมีสามสี
อือฮึอ๋อ คือมองถ้าตัวเล็กเนี่ยมันคล้ายๆนกเหมือนกันนะ
ใช่
ไก่ต๊อกขายยังไงครับ
คล้ายๆนกยูง ไก่ต๊อกตัวละ250ค่ะ
250เลี้ยงไว้ดูเล่นสวยงามในบ้านไว้ปล่อยในสวนอะไรเงี้ยนะ
ใช่ เพาะพันธุ์ค่ะไก่ต๊อกจะเชื่องแต่ว่าตอนนี้ยังเด็กอยู่
ครับ อันนี้แยกเพศได้ยัง
แยกได้ค่ะแยกได้ ตอนนี้แยกเพศได้แล้ว
อ๋ออย่างเงี้ย หนูแยกได้หรือว่าต้องถามคุณแม่
ต้องถามพ่อค่ะพ่อจะดูเป็นพ่อจะเชี่ยวชาญกว่าแม่
อ๋อพ่อจะเชี่ยวชาญด้านนี้
ใช่
ถ้าคุณผู้ชมมาอยากได้ตัวผู้กี่ตัวหรือว่าอยากให้ดูให้หน่อยว่ามันมีตัวผู้กี่ตัวอย่างเงี้ยก็สามารถแยกได้
ถามพ่อได้เลยใช
ได้เล่ยโอเคครับต่อไปครับ มาที่ตัวนี้ครับ อันนี้คือ
อันนี้คือนกเขาค่ะนกเขาแขก
ครับ
เลี้ยงไว้ร้อง
เลี้ยงไว้ร้อง
ใช่
สวยงามดูเล่นตัวละ
ตัวละ100 บาทค่ะ
100 บาท อันนี้ต้องเลี้ยงเป็นคู่ปะเวลาลูกค้าไป
อันนี้เลี้ยงปล่อยได้เลยค่ะส่วนใหญ่ลูกค้าจะซื้อไปปล่อยมากกว่า
ซื้อปล่อยคือปล่อยเป็นตามธรรมชาติหรือว่าแค่อยู่ในสวนเงี้ย
ใช่ ปล่อยตามธรรมชาติค่ะ
แล้วเขาจะกลับมาไหมอะ
ไม่ค่ะไม่กลับมาเลี้ยงปล่อยได้เลยแล้วแต่บางตัวก็เชื่องใช่
<laughs> ได้ นะครับถัดไปครับ อันนี้คือไก่
ซิลกี้เมกาค่ะ
คืออันเนี้ยเขาเลี้ยงไว้เพื่อความสวยงามใช่ไหม
ใช่ค่ะกับเพาะพันธุ์เพราะว่าราคาจะสูง
เลี้ยงไว้สวยงามอยู่สามารถเพาะพันธุ์ได้
ใช่
อันนี้ขายเป็นคู่หรือขายเป็นตัวยังไงครับ
ตัวก็ขายได้ค่ะเป็นตัวละ300 บาท
แล้วข้างล่างล่ะต่างกันไหม
เหมือนกันค่ะแล้วก็จะมีเป็นข้างล่างจะเป็นที่เป็นงอนๆน่ะอันเนี้ยมันจะเป็นไก่
โปแลนด์ปะ
โปแลนด์ใช่
ไก่โปแลนด์
ตัวละ300เท่ากันค่ะคู่ละ500
คืออันเนี้ย มันผสมกันหรือว่ามันสามารถ หรือแยกกันปกติ
แยกกันแยกกันค่ะโปแลนด์แยกกันกับไก่ญี่ปุ่น
ครับ
ใช่
คือเนี้ยพอเขาโตปุ๊บขนก็จะฟูขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ใช่จะฟูมากกว่านี้ค่ะมันจะ
ที่บอกว่าถูกมากเลยเนี่ยตัวละ300
ใช่
คือไก่อันเนี้ยที่เคยเห็นเหมือนกับเขาอาบน้ำได้ปะ
ใช่ค่ะใช่จะเหมือนหมาพุดเดิ้ลเลย
อ้าวโหคุณผู้ชมสวยมาก
ไก่แจ้ค่ะเป็นไก่แจ้ขาสั้น
จ้ะ
อันนั้นเป็นไก่สีใบค่ะเป็นสีใบเงินกับสีใบทองเข้าเลยค่ะพี่ไก่มันไม่ตัวนี้ไม่ค่อยตื่น
คือสีแบบนี้คือสีซีไบต์
ใช่จะเป็นสีเงินกับสีทองค่ะสีใบจะเป็นไก่แจ้ที่เป็นพันธุ์ของอังกฤษโบราณ
ครับ โอ้สวยมากแล้วสีมันจะเป็นเหมือนกับมันจะเป็นดอกๆลายๆเนาะ
ใช่มันจะเป็นเหมือนลายผู้กันค่ะ
ครับ สีใบนี่เท่าไหร่
เป็นคู่ละ1,500ค่ะสีใบจะราคาแพงหน่อย
แล้วอย่างนี้ล่ะครับ
อันนี้จะเป็นดอกหมากเหมือนกันค่ะแต่ว่าจะเป็นดอกหมากดำน้ำตาลคู่ละ 800 เหมือนกันค่ะ
ครับ ดอกหมากแบบ 800โหแสดงว่าสีใบมันแพงกว่าเขาเลย
ใช่
ครับ ถัดมาครับ
อันนี้เป็นไก่แจ้ค่ะ อันนี้จะเป็นลายสีน้ำตาลเหลืองธรรมดาเลย
อุ้ยแต่ทรงก็สวยนะสองตัวเนี้ย
อะ ใช่ เพราะว่าอันนี้ขาสั้น ตัวละแปดคู่ละ800เหมือนกันค่ะ
โอ้ทรงดีมากสองตัวนี้ อันนี้พร้อมทำเป็นพ่อแม่พันธุ์เลย
ใช่ค่ะพร้อมเลย
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยมีสนามหญ้าให้เขาเดินอันนี้สามารถเอาไปปล่อยได้เลยเพราะขยายพันธุ์ได้
ปล่อยได้เลยค่ะเพราะว่าไก่ช่วงนี้จะเชื่องแล้ว
อย่างไก่แบบนี้เขาสามารถฟักไข่ได้เองไหม
ฟักเองค่ะ
ฟักเองไม่ต้องไปใส่ตู้ฟักอะไรให้กังวลแบบเสียเวลาเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่
โอ้โหคุณผู้ชมมาดูคู่นี้ครับ สวยอลังการมาก
เรียกอะไรนะขาวล้วน
คือสีอะไร
อันนี้เป็นสีขาวล้วนค่ะขาวนวลเลย
สีขาวล้วน นวลแล้วก็สวยมากคือว่าเห็นแล้วโดดเด่นมาตั้งแต่ไกลเลย
ใช่แล้วก็อันนี้ขายาวหางสั้น
แสดงว่าต้องแพงแน่เลยใช่ไหม
อันนี้คู่ละ1,000 บาทค่ะ
1,000 บาทเองคือตกตัวละ500
ใช่ ใช่ค่ะ
สีขาวเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมตัวละ500ขายเป็นคู่นะครับสามารถพร้อมขยายพันธุ์ได้ไหมแบบนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์เลย
พร้อมเลยค่ะอันนี้ ใช่
อันนี้สีเหมือนสีลาเวนเดอร์เลยอ่ะ อันนี้ก็ไก่แจ้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ไก่แจ้เหมือนกัน คือแต่ละสีแต่ละแบบเนี่ยเขามีชื่อพันธุ์เฉพาะไหมอ่ะ
เป็นมันจะมีพันธุ์เฉพาะค่ะก็คือไก่แจ้กับซาลามออันนี้จะเป็นไก่แจ้ผสมซาลามอค่ะมันก็จะสั้นอันนี้คือโตเต็มวัยแล้ว
ครับ โตเต็มวัยแล้วขาสั้นนะครับ ราคาเท่าไหร่ครับสำหรับคู่นี้
ราคาอันนี้คู่ละ 800ค่ะคู่นี้800
อ๋อคุณผู้ชมเริ่มรู้แล้วว่าถ้าเป็นสีขาวเนี่ยจะแพงนะครับถ้าเป็นสีซีไบเนี่ยจะแพงนะครับ ถัดมาครับคุณผู้ชมที่เห็นบ่อยๆแล้วก็เห็นทั่วไปนะครับนี่คือไก่ไข่
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นไก่ไข่ไซส์ประมาณ4 เดือนครึ่ง
4 เดือนครึ่งแล้วก็อย่างเงี้ยเลี้ยงอีกประมาณสัก
ประมาณสัก3 อาทิตย์ค่ะ
กี่วัน 3 อาทิตย์ก็จะเริ่มให้ไข่เป็นไข่ไก่ไฮบริด
ใช่
ที่เราบริโภคไข่กันในปัจจุบัน
ใช่ค่ะไข่จะใบใหญ่
เหมือนกับตัวน้อยๆที่เราถ่ายเมื่อสักครู่นี้
ใช่ค่ะ อันนี้ตัวละ290 บาท
อันนี้ก็จะเหมาะกับ คนที่ไม่
คน เร่งรีบ
เร่งรีบเลยฉันอยากได้ไข่เร็วอยากได้ไข่เร็วๆไม่อยากไปรอนานนะครับไม่ต้องรอแบบถึง4
ใช่
เดือนครึ่งอย่างเงี้ยใช่ไหม ก็คือถ้าคุณผู้ชมเนี่ยจะซื้อไก่ไข่ใช่ไหม
ใช่
ต้องเตรียมเล้าเตรียมโรงเรือนอะไรยังไงบ้าง
อันนี้ก็คือเตรียมพื้นที่มีพื้นที่ให้มันก็พอค่ะแบบมีที่หลบฝนมีที่ให้น้ำให้ข้าวแค่นี้พอเลยค่ะไก่ไข่เลี้ยงง่าย
ครับ ครับ ช่องทางการติดต่อของทางร้านของน้องข้าวฟ่าง
เป็นเบอร์
ครับ
091ค่ะ 580 2764
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่มีเพจไม่มีเฟซบุ๊กค่ะใช่
ครับก็คือโทรติดต่อ
ใช่โทรติดต่อได้เลย
แล้วก็อาจจะอัปเดตกันถามว่าตอนนี้มีไหมนะครับตามที่คลิปคุณผู้ชมคลิปลงไปแล้วนะครับแต่โทรมาก่อนว่าสอบถามว่าตัวนี้ยังอยู่ไหมเพื่อที่จะได้อัปเดตก่อนที่จะเข้ามานะครับ
ได้ค่ะ
แต่จากที่พี่ดูเนี่ยตลาดปลาฟิชวิลเลจมีที่นี่ที่เดียวที่มีครบแบบนี้
ใช่ค่ะ
ครับครบก็คือคุณผู้ชมอยากได้สัตว์เลี้ยงนะครับที่เป็นสัตว์ปีกสัตว์เศรษฐกิจสัตว์สวยงามนะครับติดต่อได้นะครับที่ร้านโชคไก่ไข่นะครับตรงอยู่ตรงหัวมุมตรงนี้เขาเรียกมุมอะไรอะ
ใช่ค่ะมุมตลาดเลย
มุมตลาดอยู่ตรงมุมตลาดนะครับมีที่จอดรถสะดวกมากนะครับวันนี้ผมและน้องข้าวฟ่างนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ติดตามรับชมครับเราสองคนต้องลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่ติดตามรับชมครับเราสองคนต้องลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ